สวัสดีค่ะทุกคน โรตีค่ะ ถ้าเห็นใส่ผ้าคลุมแบบนี้ไม่ต้องตกใจ อากาศมันร้อนค่ะทุกคน อากาศร้อนแล้ว ใส่คลุมแค่นี้ บ่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนบ่รู้ว่าแม่ย่าเอาไปตากไว้ไส เฮ็ดโรตีแล้วจั่งสิไปอาบน้ำ ร้อน อันนี้เป็นโรตีรอบเที่ยงนะคะทุกคน รอบเที่ยงจ้ะ แป๊บนึงเด้อ แป๊บนึง มาแล้ว เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สบายดีไหมคะ ว่าสิเฮ็ด อู้ ได้ปลา เดี๋ยวโชว์ ได้ปลามาตัวใหญ่เลย ว้าว นี่ค่ะทุกคนเห็นบ่ ไม่รู้ปลาอะไร มันสิแบบ มันสิออกแบบว่า สีอยากออกทองๆ แหน่จักหน่อย เหลืองๆ แม่ย่าเอาไปหมักแล้ว แม่ย่าเอาไปหมักไว้ประมาณสี่ตัว ไอ้ชายก็เลยบอกว่าเก็บไว้ให้ชายไปหนึ่งตัว เพราะว่าไอ้ชายสิไปเฮ็ดต้มปลา อยากกินต้มปลา เสียงอันนี้เสียงดังไหมพี่น้องทุกคน ลืมปิด ป๊าด เสียงสิบ่รบกวนบ่บัดนี้ เสียงดัง เดี๋ยวจะให้เบิ่งโรตี นี่จ้า โรตีของเรานะจ๊ะ ยังบ่สุก แสงสะท้อนแหน่จักหน่อย วันนี้จะทำโรตี ตอนแรกคิดว่าทำโรตีบ่หลาย แต่ว่ามีแขกมา มีแขกมาบ้านก็จะทำเยอะหน่อย ฮ้อนเอามากนะ ฮ้อนเอามากเลยนะ ตอนนี้นะ แบบฮ้อน ถึงจ้ะ มันเบิดนะจ๊ะ ลูกไอชาบ่กินโรตี เหมือนบ่กินโรตี อันโรตีหยังก็โรตีแห้งๆ โรตีย่าง ว่าให้กิน จะกินโรตีทอดว่าซั่น น้ำมันเบิด มีฮอดเสียงจรวด เสียงเครื่องบิน เสียงจรวดว่าซั่น <laughs> บ้านนอกคัก โอเค ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ